ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สถาบันเทคโนโลยีการบินและอวกาศ มทร.ตะวันออก จัดโครงการสัมมนาเชิงวิชาการ เด็กการบินที่เป็นมากกว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
วันอังคารที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2565 นักศึกษาชั้นปีที่ 4 และทุกชั้นปี พร้อมด้วยคณาจารย์ สถาบันเทคโนโลยีการบินและอวกาศ จัดโครงการสัมมนาเชิงวิชาการ ภายใต้หัวข้อ เด็กการบินที่เป็นมากกว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน จัดขึ้นณห้องประชุมสีชน สถาบันบัวมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก โดยกิจกรรมดังกล่าว ได้รับเกียรติจากคุณภาคภูมิพันปี หัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน สายการบินไทย มาเป็นวิทยากรในการบรรยายและให้ความรู้ในหัวข้อ เด็กการบินที่เป็นมากกว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน โดยกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักศึกษาได้สามารถเลือกสาขาการบิน และปรับทัศนคติ มองว่าการบินนั้นไม่ได้เป็นแค่พนักงานต้อนรับเพียงอย่างเดียว ยังมีหลากหลายสาขาวิชาชีพ ภายในสนามบิน และสายการบินให้เลือกทำตามความสามารถของตนเอง อีกทั้งยังเป็นการแนะนำการพัฒนาตนเอง ในการที่จะประกอบวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการบิน และเตรียมความพร้อมเข้าสู่การทำงานในอนาคต สยุมพรบุญเกิด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก รายงาน
คนละครึ่งเฟส 5 เปิดลงทะเบียนรอบใหม่จากสิทธิ์คงเหลือ 3.09 ล้านสิทธิ์ 23 กันยายนถึง 1 ตุลาคมนี้ นายพรชัย ธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่า จากกรณีโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มีสิทธิ์คงเหลือ 3.09 ล้านสิทธิ์ จากประชาชนกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์แล้วแต่ไม่ได้ใช้จ่ายในครั้งแรกภายในเวลาที่กำหนด จึงเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน ถึง 1 ตุลาคม 2565 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง หรือ www.konlakhrueng.com เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โดยได้วงเงิน 800 บาทต่อคน สามารถใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม 2565 ถึง 31 ตุลาคม 2565 เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 59 นาทีสำหรับความคืบหน้าการใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มีผู้ใช้สิทธิ์ 23.40 ล้านคน มียอดใช้จ่าย 25,503.48 ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนใช้จ่าย 12,942.23 ล้านบาท และเงินที่รัฐร่วมจ่าย 12,561.25 ล้านบาท สำหรับยอดใช้จ่ายสะสมจากร้านอาหารและเครื่องดื่ม 10,260.81 ล้านบาท ร้านธงฟ้า 350.36 ล้านบาท ร้านโอท็อป 1,233.52 ล้านบาท ร้านค้าทั่วไป 8,225.92 ล้านบาท ร้านบริการ 405.47 ล้านบาท และกิจการขนส่ง 27.40 ล้านบาท สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 มีผู้ประกอบการร้านค้าเข้าร่วมแล้ว 9.55 แสนราย เป็นผู้ประกอบการรายใหม่ 2.12 หมื่นราย รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกา กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี